เฮ้ยบอยบอย
พี่บอยเป็นไรไม่รู้
บอย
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 เขานั่งนิ่งเลย พี่บอย ไม่คือเมื่อกี้เขาเห็นอะไรไม่รู้ว่าชั้นสองเห็นเหมือนบีแต่เขาไม่วิ่งตามบีอ่ะเขานิ่งไปเลย
เฮ้ยบอย บอย บอย
บอยไหวไหมเนี่ย
เป็นไรวะ
ไอ้เหี้ย
เอาไง
เข้าทางไหนอะ
ไม่เขาไม่ที่ชั้นสองอ่ะชั้นสองอ่ะ
ไหวปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เขานิ่งไปเลยแล้วเขาไม่วิ่งตามแล้วเขาเงียบ
ไอ้เหี้ยมือสั่นเลยนะ ไอ้โอ๊ะ
เอาไหม
โอ๊ะมึง
เดี๋ยวมึงจะถือนี้ไว้ที่ไหน
มา ดี
ไหวปะเนี่ย
ไอ้บอยไหวปะเนี่ยบอย ไอ้ลอมเอามันออกก่อนไหมเนี่ยบอกเอามันออกก่อนไป
ออกก่อนออกก่อน
ไอ้ลอมประคองออกก่อน
ไป
พี่ลองลั่นเลย
ไอ้ลอมไอ้มีพระป่ะที่รถอะ
มีที่รถอะ
พระให้มันก่อนในมือมันสั่นหมดแล้วอะ
ไป ไปที่รถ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 ก้ม
บอย
นี่คือของจริงว่ะของจริงว่ะ
ก้ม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  ไปที่รถไปที่รถไปที่รถ
แม่งขนลุกเลย
ไปไอ้บอยไปส่งก่อนอ่ะ
ไปที่รถไปที่รถเดี๋ยวผมออกไปส่งนะพี่
เออ
ไปที่รถไปที่รถ
เดี๋ยว
มันเห็นตรงไหนวะ มันเห็นตรงไหนวะบีมเจอตรงไหนอะ
นี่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 แล้วบีก็วิ่ง แต่บีเห็นเป็นเงาดำๆ แต่พี่บอยเขาไม่วิ่งตามแล้วเขานิ่งไปเลยตาเขาค้างไปเลย
โอ้แต่ในรถในไลฟ์เห็นนะเห็นแต่พี่เห็นเป็น
ค้างเลย
พี่เห็นเป็นเหมือนผ้าม่านน่ะ
เอาไงดี
เฮ้ยมองมาดิกูไว้ไหนอ่ะ
อือหือ
เจอเฮียนะ
ไป
อือ
เออ
เฮียตบให้ด้วย
หือ
ไป
เฮียแล้วเรา
ไอ้
จะโดนไหม
รอไม่ส่ง เดี๋ยวผมส่งบอยก่อนมาแล้วนะแชร์หน่อยนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะช่วยกันแชร์หน่อยนะครับนะแชร์ให้ทีแชร์ให้ทีเดี๋ยวเฮียเข้าไปเดี๋ยวรอพี่ลอมเข้ามาก่อนนะครับนะ
เราจะโดนไหม เราจะรอดไหม เฮียแต่แม่ง
เดี๋ยว
ชัดจริง
รอล้อมเข้ามาอีกคนก่อนนะครับนะ สวัสดีนะครับถ้าเข้ามาแล้วนะครับแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะแชร์ให้ก่อนนะครับแชร์ให้เฮียหน่อยนะครับนะทุกคนช่วยกันแชร์หน่อยนะครับนะอ่ะตอนนี้ระหว่างรอนะขอขอบคุณนะครับนะพี่ต้อมนครสวรรค์นะครับนะพี่ต้อมนครสวรรค์นะครับหรือที่ปักหมุดนะครับนะ FC ท่านใดหรือผู้ชมท่านใดนะครับนะมีพระตัวเองแล้วไม่รู้ว่าพระของตัวเองนะครับนะพระของเรามีราคาพระของเราแท้หรือเปล่าเราไม่รู้นะครับนะฉะนั้นแล้วนะครับนะถ่ายภาพพระของท่านชัดๆนะครับแล้วถ่ายภาพของท่านชัดๆแล้วส่งมาที่ TOMTOM 999นะครับนะ TOMTOM 999นะครับนะ
ต้อง
ไม่ต้องสนใจอะไรมากเลยนะครับนะถ้าเกิดเขาเป็นไงบ้าง
โอเคโอเคขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนขอบคุณสปอนเซอร์เลย ให้พาให้นอนอยู่ในรถละ
ในรถมีพระ เราไหวไหมเนี่ย
มันเห็นอะไร
มันเห็นชุด
ผมว่าไม่ได้ดูไลฟ์
พิมพ์กันเต็มไลฟ์เลย ชุดขาวบ้าง
ผมทำงานอยู่ไม่ได้ดูไลฟ์เลย คุยงานอยู่
โอ้ย มันชัด
ไม่ใช่เมื่อกี้ ทุกคน บอยมันเห็นอะไร
แล้วกูไม่เคยมากูบอกแล้วมาถึงให้มึงเข้ามาดูก่อนเข้ามาตรวจก่อนมึงก็ไม่เข้ามาตรวจ
กว่าจะมาถึง
ใครพูดอะไร
ไม่ม
ไม่มี
ี
ไม่มี
ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่มี
เฮ้ยมีคนแคปส่งมาด้วยไอ้ล้อม
ใช่เหรอทุกคน
ส่งมาทางเพจด้วย
แอบ ส่งให้ทางเพจหน่อย
ส่งมาที่ข้อความเพจหรือว่าส่งมาที่ในกลุ่มก็ได้ในกลุ่มคนเป็นผีนะครับนะพิมพ์ค้นหาคำว่าคนเป็นผีนะครับนะ ในกลุ่มส่งมาในกลุ่มก็ได้ นะครับนะหรือว่าส่งมาในไลน์ก็ได้ในไลน์กลุ่มก็มีนะครับนะ ในไลน์กลุ่มก็มี
น่ากลัวว่ะ
แล้วเขาหาเข้าใจ
แล้วเข้าทางไหนอ่ะ
อืม
มันเข้าตรงไหนอะทุกคน เดี๋ยวก่อนไอ้ล้อมเฮ้ย
อะไร อะไรของเฮีย
มันมีเหมือนคนยืน มันมีเหมือนคนยืน ไปดิไปโอ้
นั่นดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปีนขึ้นทางนี้เหรอ
โอ้โหเรียกว่าสไปเดอร์แมนมั้งนะ ไม่ใช่
สวัสดีครับ
แชร์หน่อยนะครับนะขอคนละ1แชร์นะครับ ช่วยกันแชร์หน่อยโอ้โหเหี้ยชุดแดงกูนึกว่าใครเหี้ยเงาไอ้เหี้ยโอ้ไอ้สัส
ไหน
ไอ้เหี้ยเล่นหลอนเลย นี่
พี่เฮียข้างใน
อะไร เห็นเหรอ
อะไร
ไม่รู้
พี่ไหน
ไอ้ไฟนี้มันปิดไงวะ
ปิดไม่รู้ปิดไง
มันสะท้อนอ่ะปิดไงวะ
ปิดไม่ได้
จริงเหรอ
เออปิดเออไม่รู้ปิดยังไงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย อีกระพริบ ทางเข้าอยู่นู่นทางเข้าอยู่นู่นน่าจะเข้าได้เฮีย
อะไรกระพริบอะไฟอะไรกระพริบ
อะไรอ่ะ
ไฟอะไรกระพริบอะเรา
อะไรพี่เห็นอะไร ไหนวะ
เฮ้ย เฮียอะไร
อะไรพี่เห็นอะไร
ไอ้ใช่ปะแกไงวะ อะไรไม่รู้
ใช่ป่ะ มาแล้วมาแล้วเออ ใช่ป่ะ
อะไร
ไอ้สัส วอเอาวอไปไอ้เหี้ย ไม่มีใครกล้าเข้าเลยอะ ตอนนี้ทุกคนเอ้ยไฟมันกระพริบว่ะเนี่ย
ไม่เอ้ย
ไฟมันกระพริบ
ใช่เหรอ
เออ
บ
โอ้โหี
โอ้โหตา
ปรับไป
ได้ยัง
ไม่ไฟเท่เหรอพี่
โอเคได้ละได้ยัง โอเคได้ละ
มันกระพริบมันกระพริบ
บีมัน เหมือนมีผู้หญิง อยู่ข้างใน
ผู้หญิงชุดขาวเออ
คนหนึ่งชุดสีขาว
ชุดขาว
ตอนบีเข้าไปอ่ะมันมีเสียงไล่ด้วยอ่ะ
ไฟกูหายเยอะ
ใช่บอกว่าไอ้รองเอาดีๆหาทางเข้าก่อนดิ
ไหน
เอ้ยไอ้ เรา เอ้ยอยากเห็น
ยังหาทางขึ้นไม่ได้นะพี่
ฉันไม่อยากเห็นอะไรแบบนี้เลย
ใช่เหรอชัดเหรอ ชัดเหรอ
ไม่อยากเห็นอะไรแบบนี้
ไม่เอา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 
ชัดเหรอ
ไม่เอาแล้ว เห็นเป็นผู้หญิง
เอาไง เฮ้ย
เงียบสิ
ไม่เข้านี่ไม่เข้านี่
ไปไม่ถูกว่ะ
ไม่เข้านี่อายนะไอ้รอม ลองหาทางเข้า ไอ้ลอม ลอมไอ้ลอม เดินเดินให้มันหมดเวลาได้ไหม
เดินไปเนี่ย
เออเดินวนเดินวนอยู่แค่
เดินให้มันหมดเวลาได้ไหม ไปบอกเฮียต้อม ไอ้เฮียอ้วนเดี๋ยวไปฟ้องลาแอดเขาไปฟ้องอยู่หายเลยบอกมันไม่ยอมก็ไปล่าผี
กูกลับแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไปไอ้ลอมเข้า
ไม่เอา
ลอมหาทางเข้าหาทางเข้า
กลัว
ไอ้ลอมโอ้โหส่งรูปกันมาเต็มเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ส่งทำไม
ส่งเข้ามาใน
ไม่อยากเห็น
ไม่ต้องส่ง
ส่งเข้ามาในเพจ
ไม่อยากเห็น
กูไม่อยากดู
ส่งเข้ามาในเพจเต็มเลยอ่ะ ต้องเข้า
แค่นี้ต้องเปิดดูอีก
ส่งเข้ามาในเพจเต็มเลยอ่ะ
ในกลุ่มมีป่ะ
ไม่รู้ส่งมาในกลุ่มป่ะไม่รู้ส่งมาในกลุ่มป่ะ เอ้ย
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
ในกลุ่มมีป่ะ
เรายืนคุยได้ไหมเรายืนคุยกันอย่างนี้ได้ไหม
ยืน
ยืนคุย FC
ยืนไม่หมดเวลา
เออ
ยืนคุยกับ FC
ยืนคุย
วันนี้มีอะไรคุยเยอะแยะ
ไอ้เหี้ยคนขึ้นเอาขึ้นเอา900กว่าแล้ว
ขอดูก่อนผมขอดูหน่อย
เอ้ย
ใครก็ได้ส่งในเพจได้หน่อย บี ส่งรูปมาแชทส่วนตัวพี่หน่อย ส่งรูปมาแชทส่วนตัวพี่หน่อย ผมอยากเห็น
รูปอะไร
มี FC เขาแคปหน้าจอส่งให้
ไปเข้า เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เดินดูโลก
ไอ้
ทุกคนแป๊บนึง
FC ด่า
ผมขอ
FC ด่า
ด่าเลย
ด่าอะไร
สัตว์มึงเดินเองเปล่า
เออมึงเดินเองทำไม
เฮ้ย มึงเดินเองเปล่าล่ะ
เออ
กูก็กลัวน่ะ
บีส่งมาแล้ว
ดีส่งยัง
ส่งมาแล้ว
แชทใช่ไหม
เนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
ดูนี่ เสียงอะไรไม่รู้ดิ จะไปรู้ได้ไงเรารอดูนี่อยู่ รอดูนี่อยู่ ไหนวะ ไอ้เหี้ยออกเถอะไอ้กันงั้นเนี่ย
เฮ้ยไปไหน
ไอ้ล้อม เร็วๆดิ ทำเป็นเล่น บอกไอ้ ล้อม FC ไปบอกไอ้เฮียได้ไหมไปบอกเฮียต้อมได้ไหม เดี๋ยว
ไม่อยู่แล้ว
ไอ้
ไม่
ทำดีๆ บอกเฮียเขาได้ไหม
ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นไม่เอาใจเย็น ใจเย็นเฮียเฮีย
ไปดิ
เฮียไอเฮียไอ กูเดินไม่ออก
พี่พี่ แล้ว
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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 
เอา
ใครวะ
ขอบคุณ
เฮ้ย ขอบคุณเจน โอ้ยร้องไห้
ดีเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้ ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้
แต่เมื่อกี้
พี่มันชัดเกินคนเปล่าพี่เช็คดีๆนะ
ตอนที่เฮียวิ่งอ่ะผมหันขึ้นไปดูมันหายไปแล้วเว้ย
เปล่า
คนบ้าอะไรวะ สวัสดีครับ
ไอ้ล้อม ไปเข้าล้อม
โอ้
โอ้ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
1,000 ท่านนะแชร์ให้หน่อยแชร์ให้หน่อย แชร์ให้ทีนะครับนะ ขอคนละแชร์2แชร์นะครับนะช่วยกันแชร์ทีนะครับนะ
ไม่น่ามาที่กูกลัวข้างบน
แชร์ให้หน่อยนะครับนะ
ไม่ออกมาที่นี้ กลัวข้างบนที่หมายเลยพูดจริงนะเว้ย
ไอ้เหี้ย หาทางเข้าก่อนไป
อะไรอ่ะ
หาทางเข้าก่อน
เอาเดินมาที่
เฮ้ย
โอ๊กเดินมาโอ๊กเป็นไรโอ๊กมันค้างอะไร ไอ้โอ๊ก โอ๊ก
ไอ้โอ๊คเอาดีๆ
เป็นอะไร
โอ๊คเอาดีๆ ไป
โอ๊กเป็นอะไร
โอ๊คไป
โอ๊กเป็นอะไร ไอ้โอ๊กโอ๊กไอ้โอ๊ก โอ๊ก
เอ้ยเอามันออกมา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 
โอ๊กเดินออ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 กมองเดินมองเดินมองเดินออก
ออกมาออกมา
เดินออกเดินออกใจเย็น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 เดินออก
ออกมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้ลอม ลอม
ใจเย็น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 
เอาไงวะ
มึงเห็นอะไรอ่ะ
ชัดเลย เขาไปชัดเขา
ใจเย็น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 
ไอ้โอ้นั่งก่อน นั่งเอานั่งก่อน
ใจเย็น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 ไม่เอาไม่เอา
นั่งก่อนเอานั่งก่อน ไอ้ลอมเอาใหม่
งอแงแล้วไอ้เหี้ย
เอาใหม่
ใจเย็นใจเย็น
เอาใหม่
ทุกคนเอาไงดีวะ
เอาใหม่ต่อ
สวัสดีครับ
ไอ้ลอม โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แป๊บนึงทุกคนผมขอนะครับตอนนี้น้องแม่งไม่ไหว
ขอแป๊บนึงขอ ตั้งหลักก่อนขอตั้งหลักก่อน
น้องแม่งเครียดจริงๆน้อง
ขอตั้งหลักครับ1 นาที 2 นาที
ไหวเปล่า ไหวเปล่าเฮ้ย
เอาไง
เอาไงอะ หาทางเข้าก่อน ทุกคน ผมขอนะครับส่งกำลังใจให้หน่อย
โจ๊กเป็นไรอะ
ไม่มันเดี๋ยวให้มันตั้งสติก่อนให้มันตั้งสติก่อน
มัน จ้องไปชั้นสองแล้วมันก็ค้างไปเลยพี่ไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะ
เหมือนไอ้บอยเลยเหมือนไอ้บอยเลย
เหมือนในบอยเลยอ่ะ ใจเย็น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 
ไหวเปล่าถ้าไม่ไหวออกก่อนนะมันไม่ดีนะ
ไงอ่ะเดินข้างล่างก่อนหาทาง
อืม
ใครอ่ะ
เข้าได้ยัง
มีมันมีเสียงคนวิ่งรอบๆเลยอ่ะ
มันคนมาเสริมไม่ได้นะ 1,100 ท่านนะแชร์ให้หน่อย
ยังหา ทางเข้าไม่ได้เลย
1,100ท่านแชร์ให้หน่อย
ไหวเปล่า ไหวไหม
มันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหว
ไหวไหม
มันไม่ไหวแล้วหูหน้าตาแดงนี่หมดเลย
ไหวไหม
ไอ้ล้อม
หน่อยนึงไปน้องไปอีกหน่อยนึงเอาให้ไหว เอาให้ไหว หน่อยนึงไป
ไอ้ล้อม มันจะไหวเหรอ
ไม่เป็นไรเราอยู่3 คน
ทุกคนมันมีเรามีอยู่เท่านี้นะ
บอยก็ไปแล้วหนึ่ง
ไอ้บอยก็ไปแล้วหนึ่งนะ
สวัสดีครับ ไม่มองแล้วไม่ต้องมองไม่ต้องมองก้ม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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเออ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรใจเย็นใจเย็น
โอ้ยเฮียกูตกใจ ตกใจมาก
โอ้อย่า
อย่าไปแล้วหลุดแล้วเฮียหลุดแล้ว จับมานั่งเอามานั่งไอ้ล้อมล้อมเอามานั่งเอามานั่งก่อน เอามานั่งก่อนเอามานั่งก่อนเอามานั่งก่อน ล้อมเอามานั่งก่อน
ใจเย็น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  เมื่อกี้มันมีเสียงผู้หญิงพูด
ใช่เหรอ
บอกให้ออกไป
มันมีเสียงผู้หญิงพูดบอกให้ออกไป ไหวไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยมันไม่ไหวแล้ว
ไหวไหม
ไอ้หลอม
ไหวไหม
เฮ้ย
ไหวไหม
นั่งเฉยๆนั่งมึงนั่งเลยมึงนั่งนั่งรองี้ ไอ้ลอม
เนี่ยมึงนั่งนี่เลยนั่งนี่เข้ามานั่งไง
ลอม จะเข้าไหม
เข้าดิ
อ่ะทุกคนแชร์หน่อยแชร์เป็นกำลังใจหน่อยแต่เดี๋ยวเข้าเลยเอ้ยมันเข้ารูไหน
เข้าไม่รู้
เข้าเลยไอ้ลอม ให้โอ๊ครอเนี่ย
รอนี่นะ มึงรอนี่นะ
อืม
รอนี่มึงจะเข้าไหมล่ะ มึงจะเข้าไหมหรือมึงจะรอออก
ใครเดิน
ปล่อยอย่าปล่อยไว้คนเดียวไม่เอา
ไอ้โอ๊คนั้นเข้าเลย
โอ๊คเข้าไป ใจเย็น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 เดี๋ยวพี่เข้าก่อนใจเย็น สวัสดีครับ
แชร์ให้หน่อยทุกคนแชร์หน่อยนะครับว่าขอคนละแชร์นะครับแชร์ให้หน่อยนะครับมาช่วยกันแชร์หน่อยนะครับนะ
ใครเคาะจกข้างบน
ขึ้นไปขึ้นไป
ใครเคาะจกข้างบนเนี่ย
เข้าไป เข้าไปเข้าไปไม่ต้องฟังอะไรทั้งสิ้นแล้วเข้าเลยเข้า ไอ้หกรับกล้อง
เอา ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ โอ้ไอ้เฮียไอ้ยิบหาย บีเฮียหนีไปแล้ว คือยืนขึ้นเลยนะ
เขาเจออะไรเปล่า
หยอกเล่นหยอกเล่น
ไหวเปล่าเฮีย
เหี้ย
อะไรโดนอะไรอ่ะ
โคตรเวรกรรม
เหยียบเลย เอาดิออกไปดิ
มันกระเบื้อง
เข้าปะล่ะ
ไปดิเข้าดิ
ไม่เข้าไหมโดนกระเบื้องอะเข้าไหม
ไม่เข้า
สวัสดีครับ
ไอ้ลอม
เฮียระวังลื่นนะลื่นนะ เหยียบไอ้ขาวๆมันลื่นนะ
คือ 1,000
เข้ามาสิ
ไอ้สัตว์เอ้ย 1,200 ท่านแชร์ไปแชร์ให้หน่อยขอคนละหนึ่งแชร์ โอ้ย ไอ้เหี้ยโคตรเวรกรรมเลยวิ่งไปเหยียบกระเบื้อง
สวัสดีครับ
แชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้หน่อยขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับนะช่วยกันแชร์ให้ทีนะครับนะ โอ้ย โอ้
สวัสดีครับ เฮียที่นี่เก่ามากเลยนะแม่งมีตุ๊กตา B1 B2
อุ้ยใช่เหรอ โอ้ย เฮ้ยอย่าโอ๊กอย่าโอ๊กนะมึงอย่าวิ่งมึงอย่าวิ่งถ้าตกใจนั่งลง
ตกใจนั่งลงนะ
ถ้าตกใจนั่งลงตกใจนั่งลงอย่าวิ่ง
ไม่วิ่งนะ
แชร์หน่อยขอบคุณมากใครแชร์แล้วขอขอบคุณนะครับนะใครยังไม่แชร์แชร์ให้หน่อย อะไรค้างอะไรไงล้อม โอ้โห ไอ้ล้อมจะลุกจะขึ้นเลย
ไม่ใช่เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนผู้หญิงยืนอยู่
ใช่ ไม่รู้ในไลฟ์เห็นเปล่า
เนี่ย
ใจเย็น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 
เนี่ย
อะไรอะไรไอ้อย่านั่งจับนั่งลง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยไอ้เหี้ยใจเย็นใจเย็นโอ๊กโอ๊ก
เฮ้ย อะไรปุ๊บไปวะ
ไม่เอาแล้วขอโทษ
เบาไอ้เอาน้อง
ไม่เอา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 ใจเย็น
เอานั่งลงนั่งลงนะเอานั่งลงก่อนเอานั่งลงนั่งลง
ใจเย็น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 
เอานั่งลงเอานั่งลง
ขอโทษไม่เอาแล้ว
เฮียเฮียใจเย็นใจเย็น
เอานั่งลง เอานั่งลง
เมื่อกี้เห็นเหมือนกันใช่ไหม
เออ วับไปเลยอะ
เฮีย วิ่งผ่าน
มันวับปึ๊บ
มันเหมือนไม่ใช่วิ่งมันเหมือนมันลอย
เออ
มันเหมือนมันลอยแบบ
มันวับไปอะปุ๊บ
อยู่ไม่เอาแล้ว
ทุกคนแชร์ให้หน่อย
แชร์หน่อยแชร์หน่อยแชร์หน่อย
แชร์ให้หน่อย แชร์ให้หน่อยนะครับแชร์ให้หน่อย
เดี๋ยวขึ้นเลย ยังไงก็ต้องขึ้น
เยี่ยมขึ้นคนเดียวอะ
ไอ้โอ๊ค
โอ้ไม่เอาไม่เอาใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ปกติโอ้มันไม่เคยก้าวร้าวใส่เฮียนะ
ใจเย็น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 
ไม่เคยเลยนะ
ผู้หญิง
ไม่เอาไม่เอาโอ้ใจเย็นใจเย็นไม่เอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูรู้ว่ากลัวไอ้เหี้ยกลัวกันหมดแหละมึงก็กลัวกูก็กลัว
ทุกคนแชร์หน่อยนะครับ
แชร์หน่อยแชร์หน่อย
ขอคนละหนึ่งแชร์หน้า Facebook ตัวท่านเอง
ขอคนละหนึ่งแชร์
จะขึ้นทางไหนเฮีย
เอาไงขึ้นทางไหนก่อนนะ
ดูบันไดหาดูบันไดดิหาดูบันไดก่อน
มันไม่มีบันได
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินโอ๊ะ
มันมีแต่ยาง
ก้ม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 
มันมีแต่ยางเนี่ยบันไดมันไม่มี
ก้มก้มก้ม ก้ม ลองเดินหาบันไดก่อนลองเดินหาบันไดก่อน
มันมีแต่ยาง มันไม่มีทางขึ้น
เดินหาบันไดก่อน จะไปรู้เดินหาบันไดก่อน
1,200 คนดูนะแชร์ให้หน่อยแชร์ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวหาทางขึ้นได้เฮ้ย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 
เสียงอะไรอ่ะ ใครเดินอยู่ข้างบนอ่ะ
ลอง ปีนขึ้นที่ลอง
ตรงนี้บันไดปะวะ
เดินดูดิ เอวมืออย่าไปมองสิ เฮียเดี๋ยว ก็เห็นอีก เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนนะทุกคนนะ หาทางขึ้นก่อนนะครับนะ แต่ขอแชร์หน่อยช่วยกันแชร์หน่อยนะครับนะขอคนละ1 แชร์นะ
ไม่ใช่บันได
1,200 ท่านนะครับนะแชร์หน่อยนะครับนะฮะ
ไม่ใช่บันได ไม่ใช่บันได
อะไร
มันเป็นกำแพงเฉย
กำแพงเหรอ
เออ
เอาก็ต้องตรงนี้ดิมะ
มันจะขึ้นตรงไหน
ตรงนี้ ขึ้นได้ปะ
ไม่รู้